สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอสมายทีสวิตนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานซ่อมบานพับนะครับ ตัวนี้จะเป็น Notebook MSI นะครับ มาในอาการตัวบานพับแตกนะครับ อันนี้ทางช่างเอิร์ธก็ได้ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test เปิดปิดให้ดูนะครับว่า ตัวเครื่องสามารถเปิดปิดได้ปกติแล้วนะครับ นี่ อันนี้ผมก็ test ให้ดู ก็ใช้ได้นะครับผมใช้ได้ปกติเลย ในส่วนของตัวบานพับที่แตกไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวเบ้านะครับ ที่ว่าแตกไป ก็คือตัวเบ้าพวกนี้นะครับ ตัวยึดน็อตบานพับนะครับ พอตัวเบ้าพวกนี้แตกนะครับ มันก็ทำให้ตัว น็อตบานพับนะครับ ไม่มีที่ยึด พอไม่มีที่ยึดนะครับ มันก็ไม่สามารถทำให้ตัว บานพับยึดกับตัว body ของหน้าจอได้ มันก็เลยทำให้ ไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับ อันนี้ทางช่างก็ได้ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้เลย เครื่องนี้ก็แตกมา3จุดเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับงานซ่อมบานพับหรือว่าตัว body นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มี Notebook นะครับบานพับแตกก็สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า Line แอดได้เลย สำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ